คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
เอาเบิ่งเลยเจ๊
อืม
โป้งเล่งแบบนี้ตัวเดียวเนาะ
อืม ลงมาเลยลงมาเลย อ่ะ
ลงเลยลงเลยมาตัวใดก็ลงเอา โอ้จะออกตามอีติเจ
มักจังสิ อืม
บางอย่างก็ลงเอาอ๋อ เปิดโลด
เล่นนะบ่
ยังบ่ลิ้น
ยังมาเล่นหรอก
อยากกินลิ้นเอา
เดี๋ยวเปิดก็ลินเอง
แม่ดี
เรียบร้อย
สองเอียวอีกแล้ว
6-2 เอียวเลย
สีคือประมาณนี้ หกตำ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เย่เปิดฝาโจด้วยนี่
ๆอืม
หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
ตอนนี้พี่ไม่เป็นแก้กาได้กันนี่
หนึ่งสองสาม สี่เอา หนึ่ง สองเอา2,000
อืม
เอาเบิ้ง
อืม อืม กดหาหาหาปะ
อ่ะจะมีแต่ตำอยู่บ่นี่เจ๊
ต่ำเนี่ยเนาะ แต่ของมันต่ำ
<laughs>
ของมันต่ำมาสิ
อืม
หนีเลยเด้บัด
นี่ดำจ้ะ
พะเยาง่ายเด้อบัดนี่คันลงหน้าเดียว
อืม ยัง หาสองบอกแล้วเนาะ ไป
บ่เอากระเบิด โอ้คันออกหา3-2นี่ โอ้ใจเละเลยนี่
นั่น
หกสองเอียว
หก
โตเก่าอีกแล้ว
อีกแล้ว
โอ้
โอ้ยตายแล้ว
เงือดแหละ
ออกก็โตเก่าละ เสียหน่อยเยอะตาเนี่ย
ตักสันบ่อสัน
เดี๋ยวสิ
เอาเนี่ย2,500
2,500
เสียโอ้ยบ่เสียแล้วตาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เอาเนี่ย มันก็บอกไปนี่
อืม เออ
เสียอยู่ยังเต็งต่ำ
มันก็ว่าอยู่
ว่าหยัง
ว่าก็คือ
ข่อยจ่ายแล้วเจ้าเว้า
ใบนี่คือว่าอย่างอยู่
3,000หนึ่งสองสามนั่นได้กำไรอยู่ตอนนั้นข่อยว่า
ได้แล้วเนาะ
เงือดไหล
<laughs>
ค่าหนึ่งบ่ถือค่านี่ก็ตรงไหนก็ได้มันสั่น
5 3 2
เอาเบิ่ง อืม
บาทนี้ขึ้นได้บาทนี้ขึ้นราคา
เป็นไส
ขึ้นต่ำ
เอาโลดลงหลายๆเองจะได้รู้ว่า
เออ
คนลงนาเดียวจะได้เขย่ากิน
สี่หามา2,000นึงเนาะ หนึ่งสองสาม
อืม
สามสองเดียวตัวยาวเด้อ
อันนั้นก็
หนึ่งสองสาม
เออ1 2 3ก็มีบอลลงอยู่ตัว
นั่นแหละ
โอ้ย
เอาตัวเก่านี่ละวะมันไปใส่หรอก
เหยียบแข้งเหยียบขาเลย
ไป
นี่บ่
บาท
คุณมองกำลังสิบอก
เงินเอาเจ๊
อย่าซูนกล้องข่อยเด้อ
เบิ่ง
ตึม
เรียบร้อย
เอาอีกแล้วสี่สองเดียว
อืม
สี่สองสอง
สี่สองเอียวจังไหนเจ้าเบิ่งมันออกอีหยัง
เหมือนดังที่เธอ
ไม่ได้ตาม
ที่พุ่ม
โปรโมชั่นต่ำ
โปรโมชั่นต่ำ
1 2 3บ่ถือแล้วนี่
เออ
กิน เอาเนี่ย
โอ้หน่อยหน่อย
1 2 3 4 5
5,000
1 2 3 4 5เอา
โอเค
นี่สองใบ1 2 3 4 4,000
ไปทำไม
ถ้าได้ครบไหม
เอา
<laughs> เก๋กันนะ
4,000 อีก6,000เด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอา6,000
เดี๋ยวเอาไปครบเลย
เอาไปทำแม่ประสันว่าเฮ้ย
เอา
เอาไปทำไมได้ไปสิแทง
เออ
แทงต่อ
เดี๋ยวมือกำลังจกหากระเป๋าเงินอยู่
ทางหนูมือได้เอาเดี๋ยวดิ
เพิ่นหาก็จะเจอเพิ่นหาก็ได้จกนี่แหละ
เอาเบิ่ง
สี่สอง
บาทนี้ไม่ละยับขยับใหม่
ต้องออกไป มันเคยเห็น
โอ้ย ไฮโลมีแต่ต่ำ
สี่ห้าหก
โลมีแต่ต่ำเอาขึ้นสูงเสย
สี่หกดิ
เอาอยู่
เอามาสี่หกมา หกห้า สองใบเด้อ
อืม
อันนั้นลงมาผ่าปากกันเต้งเต้งต่ำ
อืม
ตัวใดเนี่ย นี่นี่นี่ตามตามอันนี้
หาสองหาสามออนบ่
เอาเบิดน่ะแต่ว่าหาสองเอาหาสามมัน
เอาเบิดเลย
เต้งเต้งต่ำผ่าปาก
โอเคเดี๋ยวไปแต่ตัวนี้ตัวเดียว
เออ
น้องหลานเอาเบิดเลย
โอเค
ตัวเต็งเต็งต่ำ
ปี ตายกูอีวิง
เรียบร้อย
ไปได้เต็งห้า
อีหมิง
ตายอีเจ
11 เสย
เออ
เจตายแน่ๆเลย
เต็งห้า
เต็งหาเพิ่นออกแล้วเด้
5,000บ่
นับเบิ่งมาเท่าไหร่5,000
กินเบิดเด้
สองดอก
5,000 15,000
15,000บริจาคเฮงได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ได้ใจโดนแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป โอ้ เป็นไง
อ่ะเบิ่ง หืม ลงเอารถ มักหยัง ลงเอา เฮ้
11บอกว่าพันน่ะ
11
มาต่อเลย
เขาก็สิออก11ที่ใดก็มีแต่ตำกับตำ
โอ้เจ๊
เจ้ามาเล่นน้ำนี่แหละ
นี่เด้อ
ก็เลยออก11ให้ แต่เก่ายายเจลงแต่ตำ
เต็งหกเต็งสูง
อืม
เต็งหาซื้อบ่เออนี่ได้สูงเลย ห้าต่ำ532
สาม เอาเปิดเลย
อ่ะเบิ่งมันสิมีตำให้อีกบ่ มักแต่ได้บันนี่คนลงตำข่อยสิหนี
ห้าสามเดียวโอ้เกือบถึง 532
ง่วย เรียบร้อยเลยข่อย
หาสามย้ำลงออก
กิน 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 นี่เท่าไหร่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าไป หนึ่งสอง หนึ่งสองเอาไป
อืม
อันนี้
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองคนนี่หัวกันบ่นี่เฮ้ย
ไป หนึ่งสอง สามสี่ห้าไป
อืม
โอ้เมเจเพิ่นเมาไปเบิดเลยบ่ เอาเบิ่ง
ไปบ่เป็นเลย
เอาเป็นดิ
อืม เอียก่อนน้องเอาอีกก่อน หา
หาสามเอียว
ห้าสามเดียว เป๊ะ
อืมเต็งเอียวบัด
อย่างเงี้ยอยู่แต่5,000มาเต็งต่ำ เอาแตะบงในเด้อ
อืม
ผ่าปาก
ตัวนี้บ่เอาเนาะ
อืม
โอเคปากเต็งต่ำเนาะ
อืม
เปิด
นั่นเด้
ห้าสามสอง
หาสองสามเฉยหาสามสองข่อยมึงดูไอ้เอ้ย
ไม่เดียว
ห้าสามสอง
5,000ของเจ๊
อืม
ต่ำ มีสองใบ มีสามใบ
อืม ไป
อืม
กินไหมหกเอียว
กิน กิน
เอาสอง สี่
สี่ใบเนาะ
สี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ
อืม
8,000อันนี้ 1,500ไปก่อนตัวนี้สองใบ
สาธุ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนาะ6,000อันนี้ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าไป 3,000หนึ่งสองสามไป
อืม
นั่นจะไว้
สาม
สามใบ
ยังมันหกหาตาม
15,000นะ
เมีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยใบของอีเจหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เต็งสาม
โอเค
ห้า
เอ้ย
เจ้า ห่อนนะเจ้า
โอ้ขาก่อน ขาเจ็บเพราะท่านในเศร้าอยู่ เอาเบิ้งได้บ่เด้อ
หนึ่งสองสามสี่
อืม
เอามาคือกันเนี่ย
ว้ย มีสีอยู่สันบ่
ว่าสัตว์แล้ว
เคยว่าบ่มีนะ
เต็งหก
เต็งหก
เอาเจ๊
อันนี้หาสามหกสามเนาะ อันนี้หกห้าเต็งหกก็มาเต็งตามเลย
2,000
อืม
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเจ๊
เปิดเลย ได้มั้ง
นี่ กินเบิดบาทเนี่ย
เต็งหกจะพัน
บ่มี
2,000
เต็งหกได้สองดอก
ใช่อยู่
หกสาม
หกสามอีก
หกสามอีก
หกสาม
สองใบป่ะ
แม่น
เต็งหกสองดอก
โอ้
สี่มีหรอคอยว่าคอยยังว่าบ่มีสี
เตะสี่ขึ้นหกสักแต่ซะ
ยังว่าบ่มีสี
เต็งหกสองหนึ่งสองสามสี่
เต็งหก
หนึ่งสองหกสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เบิด
ก็ง่อยง่อยง่อย
โอ้
เอาเบิ้ง
งานแต่งบุญ
เบิ่งตลาดแท่งกับจ้างกับภาษีเสียแท่งมันก็มันสวยไป
มันจริงงั้นเสียงแซ่บฮะ
เออ สิแท่งเอี่ยวต่ำกับบ่แท่งมาแท่งสองแต่เอี่ยว เบิ่งตลาดแท่งมันเป็นพงเวง
มันเป็นเพลงวิ่งมันเป็นไหนเพลงวิ่ง
เออ
อยู่กันนะ
มันเป็นเพลงวิ่งมาจ้ะ
หกสองให้นะ
สอง
หาเอว
เต็งหก
หกเต็งสี่เขาเลย
6,000นี่เจ๊
เออได้ เต็งสี่ไปดิ
เต็งสี่บ่
เออ
เต็งสี่ใส่หกคือเก่า
โอเค
เปิด
เต็งหกมาเต็งต่ำเด้อผ่าปากตัวน่ะ
แม่ อ๋อ
ตัวนั้นมาผ่าปาก
ตัวไหนเนี่ย
อันใดหกหา ใบเดียวเออเพาะ
เนี่ย ตัวนี้ว่าเอา
บ่
อันนี้ใช้ผ้าปากโอเค
อืม
หกอีกแล้ววะ
เรียบร้อยใส่ผ้าปากเออ
หกห้า
สองรอบได้เจ๊เอ้ยสองรอบ
เพิ่นเอาแล้ว เจ้เพิ่นเอาไปแล้ว
จ้ะ
จักใบ
สาม
สามใบ กินเบิด
ได้หกสามอีกสอง
นี่ละ อันนั้นบ่ได้เอาเนาะ
แมน หกสองรอบ
หกสองหลอก
นั่นแหละเจมักตำข่อยก็เขย่านี้ทอนตัว
หกสองหลอกสองหกเนาะ
ไปสิเขย่าให้ลงแต่ตำก็ตายแล้วล่ะคนมักตำเนาะบ่มีคนอยาก หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
คือบ่ใส่หาตาย
หาจะได้คนบ่มักหา อันจักใบก็
หกใบ
บ่หนึ่งสอง
สามใบ
สามใบอันนี้
สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
บัดนี้หก หนึ่ง
หกสองรอบ
หาพันนะ
เทื่อละเท่าไหร่
6,000 6,000
สองสี่หก
แม่นปึกละเท่าไหร่
ปึกละ 6,000ปึก
ปึก
ปึกละ6,000 บ่เจ๊
6,000
24,000
6,000
เจ้านับเหรอ
24,000
6,000หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกอีก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เทื่อละ 12,000
นี่อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
11 12
อ่า
จะตายก็จะสูอยู่เด้อ
เอา สองรอบ ที่เรียกเพิ่นติงหกเจ้ามาสี่สี่แล้วมาหก
เออ เตะใส่ต่ำพุ่นบัดนี้
หกแล้วมาติงมาตำเอา
สุดท้ายตายแย่ง
เบิ่ง
เปิด สิหกอยู่หั่นก็สิสูงอยู่หั่นติ
ห้วย ก็สิกะเหย้าหนีคนลงหลายตัว ไปสิกะเหย้าให้ออกไอ้
เอา
นี่เนาะ
อืม
ลงแต่ตามข่อยก็เขย่าหนีตามตัว เออ ลงอีกเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
สิลงอีกแล้วต่ำ
อ่านเห็นว่าข่อยก็เขย่าหนีเห็นตัว
มักต่ำ
<laughs> ไปสิเขย่าให้มันออกต่ำเนาะ
สองสามสี่เลยเด้อ
อืม
สี่ใบ
อืม
ขนาดเนี้ย
สามใบก็ได้ เอามันออก
มึงนะ
ห้าสาม
เอาไปตำสามก่อน
ไปมาข่อยสิเขย่ากินเจ้แล้วบัด
ตำสามก่อนเนาะเบิดเจ๊
เบิ่งทรงล่ะ
เอามาเบิดเอามาผ่าปาก
อ้าว
เบิดนี่บ่
เออ
ผ้าบางเนาะ
เออ
รู้เรื่อง
เปิด
ไปเปิดรถ
เปิดเปิด
อืม
นี่สิจ้ะ
อืม
ตำสามก่อน
สิไปอยู่ที่มาผ่าปาก
สี่เอียวเอียว
พาป่าเพิ่นเลยวะ
ผ่าปากก็ได้เต็งสี่
ว่าปากแตกวะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหนึ่งสองสามสี่ อันนี้ขอยกินได้ตามสาม
เออ
น่ะสองสามสี่กินนั่นเนี่ย
กินไปโดด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าใบ
โอ้ยเจ๊บันไดซีตำอยู่ตัวนี้
ห้าใบ
20,000เนาะ
20,000
เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอามาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
แปด เก้าสิบเอา
โอเค 20,000
20,000 หนึ่งสองสามสี่
จ่ายตัวนี้ก่อน
เอาอันนี้ติงเอี้ยวอ่ะเนี่ย
คนละเจ้า
เต็งเอียว
ของคนละเจ้าวะ
คนละเจ้าอันนี้สี่ใบ
โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
อันนี้ ไว้หนึ่ง
อืม คนละเจ้า
ติงเอี้ยว ได้สองดอหนึ่งสองสามสี่เอา
โบปะไปเนาะ ป้าเขาไปนอนดกปะ ถ่ายคนใจกันแล้วเขาค่อยมาได้
อันนี้ห้าหนึ่งสอง สาม
อืม
สี่ห้าเอา
ไป เรียบร้อยดิเรียบร้อยดี
เจ๊แล้วเรียบร้อย
สี่เอียว
ห่วยห่วยเอาตี
เจียวเจ๊
มัน คิดว่าสิเต็งสี่มันบ่มีเงินอยู่นะสิจับก็เลยบ่ได้เต็ง
เอาเบิ้ง
คือสิมั่นใจแต่ทิ้งไว้เถอะ
จักละ แน่เขาบอกว่ามันใจก็ลงน้ำซะนะ
ว้าย
ประมาณกันเสีย
อย่าเสียว่าถอตาเนี่ย
แต่สิว่าแต่ว่า
บ่ได้เฮ็ดให้งามปานนั้นนะ
สี่สาม
จะออกสูงแล้วตาเนี่ย
หนึ่งสองสามเด้อ
อืม
น่ะ
เต็ง
เป็นอย่าง
มันคือบ่ไทยเอียววะ
หนึ่งสองสามเอาไปนี่ตรงมา 3,000ดีกว่า สิเต็งบาทนี่เป็น
อืม
เต็งสอง
อืม
จะบาทนะ
5,000
ยืมแน่โอ้ยยืมแน่
เต็งสองวะเนี่ย ยืมหรือจังไหนน่ะ
ยืมมาต่อทุน ขอมาต่อทุน
<laughs>
เต็งต่ำนะ
ไม่เต็งเอียวแล้วน่ะ
เออเต็งเอียว
4,000
จักสามดอกนึงกัน
เออเอาเปิดบัด
มึงหันมันขึ้นสองหนึ่ง ที่หาย
42
เรียบร้อย
เรียบร้อย
มันสิออกต่ำอยู่บ่
โอ
กินเบิดตัวนี้
้
9,000
คือเต็งสามนี่
โอ้ย
เรียบร้อย
โอ้
จะมือนำเบิดบัดนึง
คันมีแต่ต่ำผู้ใดสิ มีเงินจ่ายเนาะ
9,000
18,000
อืม นี่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสองสามอ่ะเต็งสามไปเนี่ย
โอ้
บ่
เจ๊แล้วไม่เจ๊
เต็งสาม
เอาขึ้น
เจ๊ทองไอ
เอาของเจ๊บ่
เต็งสาม
ของข่อยหรือของไผ
บ่มีเด้มีสี่อันก้อนเดียวเด้ที่ข่อยเอาขึ้นไปใส่เอี้ยว
โอ้ยบริยาหยังวะนี้เขาลงถือ
โอ้เพิ่นได้สามบ่
นี่ของไผบัดนี้ของข่อยนี่ติ
เออ จ่ายมา 18,000
สามข่อย
เอาเขาบ่ว่าเอาเขาเอาตัว
18,000
ไผ
เราจ่าย18,000เต็งสี่
จ่ายเขาแม่นบ่ล่ะสามจ้ะ
เออสาม
เออแม่นเขาบ่ได้แต่งสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เขาแทงสองเขาเต็งสอง
ลืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ๊ะ
เขาเต็งสองมันคือบ่เอา
เอา
เต็งสี่เพิ่นยากขึ้นไปเพิ่นเอา
บ่คือจ่ายแปด
9,000เนี่ย
เอาเก้าสอง
ก็พอจ่าย 18,000
อ๋อ 9,000บ่
18
แม่น
เอาเบิ่ง
เอาไปเจ๊เพราะว่าบ่ได้โกงได้นี่